บทที่ 14 โลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ ทุกขณะในชีวิตประจำวันของเธอ จะมีทางเลือกมากมายที่จะกระทำสิ่งที่เล็กน้อย จิ๊บจ้อย ไปจนถึงสิ่งที่สำคัญเป็นอันมาก เช่น เธอเลือกที่จะไอ จาม รับประทานอาหาร ดื่ม เปิดประตูหน้าต่าง ช่วยชีวิตเด็กน้อยจากการจมน้ำ เธอเลือกที่จะเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆ ทำร้ายผู้อื่น ทำร้ายตนเอง หรือแม้แต่ฆ่าตัวตาย โลกแห่งความเป็นจริงของเธอ ดูเสมือนจะประกอบด้วยการกระทำทั้งหลาย ที่เธอเลือกที่จะใส่ใจกับมัน แต่ก็มีการกระทำมากมายที่เธอเลือกที่จะไม่แยแส เส้นทางของการกระทำเหล่านั้น ดูเสมือนว่าไม่เคยเกิดขึ้น เพราะมันเป็นเพียงแค่ความคิดที่ผุดขึ้นมาให้เธอเลือก แต่มันก็มีความเป็นจริง และเธอก็ได้ทดลองความเป็นไปได้ทั้งหลายของมัน ไม่น้อยไปกว่าสิ่งที่เธอเลือกกระทำในโลกแห่งความเป็นจริงโลกนี้ของเธอ โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพ ประกอบกันขึ้นด้วยลำดับ หรืออนุกรมของการกระทำทางกายภาพ ซึ่งเป็นบรรทัดฐานตามปกติของโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ ดังนั้นการกระทำซึ่งไม่ได้ปรากฏทางกายภาพ จึงเล็ดรอดการสังเกต แยกแยะ และการตัดสินใจของเธอไปทั้งหมด ตัวอย่างเช่น ในขณะที่เธอกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เพื่อนของเธอนัดแนะที่จะพบกันเย็นนี้ เวลา 5 โมงตรง เธอมองเห็นตัวตนกอของเธอในใจ ผู้ซึ่งปฏิเสธที่จะไปตามนัดและอยู่บ้าน เธอมองเห็นตัวตนขอของเธอในใจ ผู้ซึ่งปฏิเสธที่จะไปตามนัด และไปทำธุระอื่นแทน หรือเธอมองเห็นตัวตนคอของเธอในใจ ผู้ซึ่งตกลงไปตามนัด การกระทำอันเป็นไปได้ทั้ง3เส้นทาง มีโลกแห่งความเป็นจริงของมันขึ้นมาอย่างฉับพลันในจุดนั้น แต่ละเส้นทางมีความเป็นไปได้ที่จะมาสู่ความเป็นจริงทางกายภาพ ก่อนหน้าที่เธอจะตัดสินใจ การกระทำอันเป็นไปได้ทั้ง3มีความเป็นจริงเท่าเทียมกัน แต่เมื่อเธอเลือกการกระทำหนึ่งๆ มันถูกรับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอนุกรม หรือลำดับการกระทำที่ประกอบกันขึ้นเป็นประสบการณ์ชีวิตตามปกติของเธอ แต่การกระทำอันเป็นไปได้บนเส้นทางอื่นๆ ก็ยังคงมีความเป็นจริงไม่น้อยไปกว่าเดิม แม้ว่าเธอจะไม่ได้เลือกมันมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพ เส้นทางเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นจากความนึกคิดของเธอแล้ว มันมีโลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ ซึ่งดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพในทิศทางของมันทันที ซึ่งเป็นจริงไม่น้อยไปกว่าเส้นทางของการกระทำที่เธอเลือกและเผชิญกับมัน หากการเลือกของเธอมีอารมณ์อันรุนแรงอยู่เบื้องหลังด้วยแล้ว การกระทำบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่เธอปฏิเสธ อาจมีความเป็นจริงและมีผลมากกว่าการกระทำที่เลือกด้วยซ้ำไป ฉันได้กล่าวมาแล้ว และจะกล่าวย้ำอีกว่า ตามธรรมชาติของความเป็นจริงแล้ว การกระทำทั้งหลายเป็นการกระทำทางจิต แม้เธอจะขาดการรู้เห็นการกระทำอันเป็นจินตภาพเหล่านั้น แต่เธอก็ไม่สามารถทำลายความเป็นจริงของมันได้ หากเธอเคยนึกคิดว่าเธออยากจะมีอาชีพเป็นนักร้อง และในปัจจุบันนี้เธอมีอาชีพอื่น ในโลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ เธอกำลังเป็นนักร้อง หากเธอมีความสามารถใดๆที่เธอไม่ได้ใช้ในชีวิตนี้ เธอกำลังใช้ความสามารถเหล่านั้น ในโลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ ความคิดเกี่ยวกับความสามารถที่ถ่ายทอดกันได้ทางสายเลือดของความคิด อาจจะดูเสมือนว่าเป็นความคิดที่มั่งคั่งเกินเหตุ เพราะเธอมีแนวโน้มที่จะมีความคิดเป็นชุดและมีทัศนคติสามมิติ แต่ความเป็นจริงเหล่านั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธความเป็นจริงของจิตวิญญาณ ในทางตรงกันข้าม มันสนับสนุนจิตวิญญาณอย่างมหาศาล ในนัยยะนี้อาจระบุความเป็นไปของจิตวิญญาณได้ว่า เป็นการกระทำอันหลากหลาย หลากมิติ เป็นอนันต์ ความเป็นไปได้เล็กๆน้อยๆ แต่ละความเป็นไปได้ ถูกนำไปสู่ความเป็นจริงในการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไป การกระทำอันสร้างสรรค์เป็นอนันต์ สร้างสรรค์มิติอันหลากหลายเป็นอนันต์ ซึ่งทำให้การเติมเต็มช่องว่างแห่งประสบการณ์ของจิตวิญญาณมีความเป็นไปได้ ภาพลักษณ์ของการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปทั้งหมดของเธอ เป็นสิ่งที่ปัญญาในโลกสามมิติของเธอ ไม่อาจรู้เห็นได้ ตัวตนหลากหลายบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ เป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์และจิตวิญญาณของเธอ หากเธอไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับตัวตนอันหลากหลายของเธอ บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เหล่านั้น มันก็เป็นเพราะว่าเธอจดจ่อแต่เพียงเหตุการณ์ทางกายภาพ และยอมรับแต่เพียงเหตุการณ์เหล่านี้เป็นบรรทัดฐานของโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ ณ จุดหนึ่งจุดใดในการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปของเธอ เธอสามารถสัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริง บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆได้เสมอ เธอสัมผัสถึงการกระทำอันเป็นไปได้ที่ก้องกังวานอยู่ภายใต้การตัดสินใจทางกายภาพของเธอ เธอบางคนสัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริง บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ ด้วยสัญชาตญาณเสมอๆ และบางคนก็สัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริง บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ ในความฝัน ในขณะนั้นสมมติฐานอันตายตัวของสติสัมปชัญญะยามตื่น มักเลือนราง เธออาจจะพบว่าเธอแยกแยะและปฏิเสธการกระทำหลายๆการกระทำทางกายภาพ แต่เธอไม่เคยตระหนักว่า เธอได้ตรวจสอบการมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ เธอทั้งหลายมีตัวตนอันเป็นไปได้อื่นๆ อีกมากมาย ที่มีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปในโลกแห่งความเป็นไปได้โลกอื่นๆ ตัวตนอันหลากหลายเหล่านั้นของเธอ รับเอาเส้นทางชีวิตที่เธอไม่ได้เลือก เมื่อเธอมีจินตนาการในยามตื่น หรือฝันกลางวัน เธอติดตามเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ช่วงสั้นๆ ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่น เส้นทางเหล่านั้นเป็นเส้นทางชีวิตที่เธอไม่ได้เลือก ในจุดนี้ให้เธอกลับไปสู่ตัวอย่างสถานการณ์ที่เธอได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของเธออีกครั้ง หากเธอได้บอกกับเพื่อนของเธอว่า เธอจะไม่ไปตามนัด แต่ในขณะเดียวกัน หากเธอมีจินตนาการผุดขึ้นมาว่า ตนเองเปลี่ยนใจและตกลงไปตามนัด เธอจะเผชิญกับการเปิดสู่มิติอื่นๆอย่างฉับพลัน หากผลสืบเนื่องของการเปลี่ยนใจเป็นสิ่งที่ดี เธอจะรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างฉับพลัน ราวกับว่าเธอได้เลือกที่จะไปตามนัดแล้วจริงๆ ก่อนที่เธอจะตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธออาจพบว่าตนเองลุกขึ้นเตรียมตัวออกจากบ้านและกระทำการตามเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่เธอเลือกที่จะไม่ทำ ในขณะนั้น ประสบการณ์อย่างเต็มภาพจะหลั่งไหลจากเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่ผุดขึ้นในจินตนาการ มาสู่เส้นทางที่เธอเรียกว่าความเป็นจริงของเธอ จินตนาการของเธอได้เปิดประตูออก และให้อิสรภาพในการรู้เห็นโลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ เธอทั้งหลายมักเรียกปรากฏการณ์เช่นนี้ว่า เป็นเพียงจินตนาการหรือภาพหลอน แต่มันเป็นธรรมชาติของความเป็นจริง เธออาจทดลองใช้สถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเป็นบทฝึกฝนเพื่อสัมผัสกับโลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆได้เสมอ แต่ในทุกกรณีการที่เธอจะสัมผัสและรู้เห็นถึงการเปลี่ยนมิติได้นั้น เธอจะต้องอยู่ในความเงียบสงัดตามลำพัง การทดลองนี้จะไม่นำพาเธอไปไกลจนเกินไป ตัวตนอันเป็นไปได้ของเธอที่เธอเลือกที่จะปฏิเสธ อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ ที่แตกต่างไปจากตัวตนของเธอที่เธอรู้จัก การกระทำทางจิตอันได้แก่อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดและจินตนาการ แต่ละการกระทำเปิดประตูสู่มิติใหม่ของความเป็นจริงอื่นๆ กล่าวได้ว่าความคิดเพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของเธอ ให้กำเนิดโลกแห่งความเป็นจริงของความคิดนั้นๆ คำกล่าวนี้ไม่ได้เป็นเพียงข้อคิดเกี่ยวกับธรรมชาติของโลกแห่งความเป็นจริง แต่เป็นความเป็นจริงอันแสนจะเรียบง่าย และมันควรจะเป็นความเป็นจริงที่กระตุ้นให้เธอรู้สึกได้อย่างรุนแรง ถึงการสร้างสรรค์และการคาดการผลกำไร มันเป็นไปไม่ได้ที่ความคิดของบุคคลใดๆ จะเป็นความคิดที่ตาย หรือเป็นความคิดที่ปราศจากความสามารถที่จะเติมเต็มช่องว่างแห่งประสบการณ์ ระบบโลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ สร้างสรรค์ระบบโลกอื่นๆต่อไปอีกอย่างไม่มีวันจบสิ้น การกระทำหนึ่งๆที่เธอเลือกที่จะกระทำก่อให้เกิดเส้นทางของการกระทำอันเป็นไปได้หลากหลายเป็นอนันต์ ซึ่งจะนำไปสู่ความเป็นจริงตามเส้นทางของมัน ระบบโลกแห่งความเป็นจริงทุกโลกเป็นระบบเปิด โลกแห่งความเป็นจริงบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ทุกเส้นทาง มีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปพร้อมกันหมดเป็นปัจจุบัน แต่ละเส้นทางสนับสนุนและเพิ่มเติมซึ่งกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอกระทำส่งผลกระทบต่อตัวตนอื่นๆของเธอ บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆทุกเส้น และการกระทำของตัวตนอื่นๆของเธอ บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่น ทุกเส้นก็ส่งผลกระทบมาสู่เธอเช่นกัน ในนัยยะนี้ เธอเปิดรับผลกระทบเหล่านี้อยู่ตลอดวันเวลา ดังนั้นเธอจะได้รับผลกำไรจากประสบการณ์ชีวิตอันหลากหลายของตัวตนอื่นๆของเธอ บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นทุกเส้น เธอสามารถรับเอาความรู้ ความสามารถจากตัวตนเหล่านั้นได้ทุกตัวตน และเธอก็ทำเช่นนั้นอยู่เสมอๆในความฝัน สิ่งที่ดูเสมือนว่าเป็นแรงบันดาลใจของเธอ เกิดจากความคิดของตัวตนอื่นๆ ของเธอบนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่น ซึ่งตัวตนนั้นๆไม่ได้เลือกที่จะกระทำ เธอสัมผัสกับความคิดของตัวตนอันเป็นไปได้ตัวตนนั้นของเธอ และนำความคิดนั้นมาลงมือกระทำแทนตัวตนนั้น เมื่อเธอสนุกกับความคิดหลายๆความคิด และเธอก็ไม่ได้เลือกที่จะนำความคิดเหล่านั้นมาลงมือกระทำ ตัวตนนั้นเป็นไปได้อื่นๆของเธอ จะรับเอาความคิดเหล่านั้นไปลงมือกระทำการแทนเธอเช่นเดียวกัน ตัวตนนั้นเป็นไปได้แต่ละตัวตน พิจารณาตนเองว่ามันคือเธอที่แท้จริง เช่นเดียวกับที่เธอพิจารณาตนเองว่าเธอคือเธอ และเป็นที่แน่นอนว่าตัวตนอันเป็นไปได้แต่ละตัวตนของเธอเหล่านั้น พิจารณาว่าเธอคือตัวตนอันเป็นไปได้ของเขาเหล่านั้น แต่ทุกตัวตนจะมีสติรู้ถึงการเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนรวมทั้งหมดได้ด้วยประสาทสัมผัสภายใน จิตวิญญาณไม่ได้เป็นสิ่งที่เสร็จสมบูรณ์ในตัวเอง แต่จิตวิญญาณเป็นกระบวนการสู่การเป็นไป สรรพสิ่งทั้งปวงไม่ได้เป็นผลผลิตสำเร็จรูป เธอทั้งหลายมีตัวตนอันเป็นไปได้ตัวตนอื่นๆ มีเทพ เทวดาอันเป็นไปได้อื่นๆ ซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ หรือเอกลักษณ์ของสรรพสิ่งทั้งปวง เช่นเดียวกับที่ตัวตนอันเป็นไปได้ทั้งหลายของเธอ เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของตัวตนรวมของเธอ มิติของความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งปวง จึงเป็นมิติที่กว้างไกลเกินกว่าที่เธอรู้จัก กล่าวได้ว่าเธอทั้งหลายสร้างเทพเทวดาอันเป็นไปได้อื่นๆ ขึ้นมาจากความคิดและความปรารถนาของเธอ พวกเขาแปลงสภาวะเป็นตัวตนอันเป็นจินตภาพ ซึ่งมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไป และมีความเป็นจริงในระดับอื่น สรรพสิ่งทั้งปวงมีสติรู้เห็นไม่เพียงแต่ธรรมชาติของตนเองเท่านั้น แต่รู้เห็นถึงธรรมชาติของจิตวิญญาณทั้งหมด และมีสติรู้เห็นถึงตัวตนอันเป็นไปได้ อันหลากหลายเป็นอนันต์ ทั้งหมดในที่นี้ฉันกำลังกล่าวถึงสาระ ซึ่งคำพูดของมนุษย์ปราศจากความหมาย ธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นสิ่งที่เธอทั้งหลายสามารถสัมผัสได้โดยตรงด้วยประสาทสัมผัสภายใน และในบางโอกาสก็สัมผัสได้อย่างผิวเผินด้วยแรงบันดาลใจ หรือสัญชาตญาณ เส้นทางแห่งความเป็นไปได้เป็นส่วนของภาวะจิตที่มีอยู่ตลอดเวลา ในสภาพแวดล้อมของภาวะจิตซึ่งมองเห็นไม่ได้ เธอทั้งหลายมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปท่ามกลางระบบโลกแห่งความเป็นจริง บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ เส้นทางแห่งความเป็นไปได้อันหลากหลายเป็นอนันต์ ไม่ได้อยู่แปลกแยกไปจากเธอ ในบางระดับมันเปรียบเสมือนท้องทะเลที่เธอแหวกว่ายอยู่ เธออยู่ในทะเลของความเป็นไปได้ และมันก็ห้อมล้อมเธอ บางครั้งในระดับพื้นผิวของสติสัมปชัญญะ เธอสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ หากเธอเลือกคู่ครองที่แตกต่างไป หรือตัดสินใจกระทำบางสิ่งบางอย่างในทิศทางที่แตกต่างไปจากที่เธอเลือก เธออาจสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้น หากเธอย้ายถิ่นฐานไปอยู่จังหวัดอื่น หรือประเทศอื่น เธออาจสงสัยว่าอะไรจะเกิดขึ้น หากเธอได้ส่งจดหมายสำคัญที่เธอเปลี่ยนใจและไม่ได้ส่งให้ใครสักคน แต่ในความสงสัยของเธอ เธอไม่เคยสงสัยในธรรมชาติของความเป็นไปได้อันหลากหลาย เธอมีความสัมพันธ์อันลุ่มลึกกับบุคคลทั้งหลายที่เธอเกี่ยวพัน และกับบุคคลทั้งหลายที่เกี่ยวพันกับการตัดสินใจอันลึกซึ้งของเธอ ความสัมพันธ์ทางจิตไม่ได้เป็นเพียงเงา แต่เป็นการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้ง ซึ่งประสานเธอแต่ละคนเข้าด้วยกัน ในกรอบของกระแสจิต ซึ่งอยู่ลึกกว่าระดับสติสัมปชัญญะตามปกติ ความสัมพันธ์ทางกายภาพซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่อาจจะเกิดขึ้นได้ หากเธอเลือกกระทำในทิศทางที่แตกต่างไป ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ในโลกแห่งความเป็นจริงในระดับอื่น สภาพแวดล้อมที่เธอมองไม่เห็นซึ่งอยู่ภายในจิตใจของเธอ ไม่ได้เป็นไปอย่างโดดเดี่ยว ลึกลับอย่างที่เธอคิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอนึกคิดดู เสมือนว่าเป็นความลับอยู่ภายในจิตใจของเธออย่างโดดเดี่ยว เพียงเพราะเหตุว่าตัวตนภายนอก พร้อมด้วยสติสัมปชัญญะที่เธอคิดว่าเป็นของเธอคือเธอพยายามปกป้องตนเอง ตัวตนภายนอกมองไม่เห็นเหตุผลว่า เหตุใดเธอจึงจำเป็นต้องได้รับหรือรู้เห็นข้อมูลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ฉันไม่ชอบคำว่าก้าวหน้าในความหมายของเธอเท่าไหร่ เพราะมันมีความหมายจำกัดจนเกินไป คำว่าก้าวหน้าสำหรับจิตวิญญาณหมายถึง การมีสติสัมปชัญญะที่รู้เห็นมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับเอกลักษณ์อันแท้จริงของตนเอง อันได้แก่การรู้เห็นอารมณ์ การรู้สึกนึกคิดและจินตนาการที่แปลงสภาวะเป็นวัตถุธาตุ ภาวะหรือเหตุการณ์ทางกายภาพ ความก้าวหน้าของตัวตนอันเป็นไปได้อันหลากหลาย คือการมีสติสัมปชัญญะที่รู้เห็นมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับตัวตนอันเป็นไปได้อื่นๆ และตระหนักว่าแต่ละตัวตนคือผลทางการแปลงสภาวะเป็นวัตถุธาตุ ภาวะหรือเหตุการณ์ทางกายภาพของเอกลักษณ์อันแท้จริง ตัวตนอันเป็นไปได้เหล่านั้นไม่ได้สูญหายหรือถูกกลืนโดยตัวตนวิเศษ ตัวตนอันเป็นไปได้ทั้งหมด รวมทั้งตัวตนของเธอ มีอิสระแห่งความปรารถนา มีความมุ่งมั่น และมีความเป็นบุคคลตัวตน ตัวตนอันเป็นไปได้ทั้งหมด คือความเป็นเอกลักษณ์ ทุกตัวตนมีอิสระอย่างเต็มที่ที่จะแสดงออก ซึ่งการกระทำและพัฒนาการอันเป็นไปได้ทั้งหมด ทั้งในโลกแห่งความเป็นจริงโลกนี้และโลกอื่นๆที่เธอคนนี้ ตัวตนนี้ไม่รู้จัก ในขณะที่เธอกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ เธออยู่ณศูนย์กลางของระบบเครือข่ายของความเป็นไปได้อันหลากหลายเป็นอนันต์ ที่ได้รับผลกระทบแม้แต่อารมณ์และความรู้สึกนึกคิดอันจิ๊บจ้อย อารมณ์และความรู้สึกนึกคิดของเธอไม่เพียงแต่จะกระจายออกจากตัวตนของเธอทุกทิศทาง ทางกายภาพ ซึ่งเธอมองเห็นไม่ได้เท่านั้น แต่มันยังไปปรากฏในมิติอื่นๆอีกด้วย นอกจากนี้เธอยังเป็นเครื่องรับสัญญาณที่มาจากเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อื่นๆที่เชื่อมต่อกับเธอ แต่เธอเลือกเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เพียงบางเส้น มาสู่ความเป็นจริงในระบบโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของเธอ เช่นเดียวกันกับที่บุคคลตัวตนอันเป็นไปได้อื่นๆของเธอ มีอิสรภาพที่จะเลือกในระบบโลกแห่งความเป็นจริงของเขา เธอเป็นผู้สร้างความคิดต้นฉบับบางความคิดขึ้นมา และบางความคิด เธอก็รับเอามาจากตัวตนอันเป็นไปได้อื่นๆของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ถูกบังคับให้เลือกความเป็นไปได้ใดๆมาสู่ความเป็นจริง มีแรงดึงดูดตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นไปตามกฎแห่งการดึงดูดของจักรวาล แรงดึงดูดนี้มีอยู่ระหว่างตัวตนของเธอกับตัวตนอันเป็นไปได้อื่นๆทั้งหมด แรงดึงดูดเหล่านี้มีคุณสมบัติเป็นประจุแม่เหล็กไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกัน และเป็นพลังงานผลักดันที่เกิดขึ้นพร้อมกันหมดอย่างฉับพลัน ในที่นี้ฉันหมายถึงพลังงานที่ปรากฏกับเธอในโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ และปรากฏกับตัวตนอันเป็นไปได้ทั้งหลายอย่างฉับพลันพร้อมกันหมดในโลกแห่งความเป็นจริงโลกอื่นๆ การรวมตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเอื้ออาทร การตอบสนองทางอารมณ์ และความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่ปรากฏในความฝัน ล้วนเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ทางจิต หากตัวตนภายนอกพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะที่เธอคิดว่าเป็นของเธอ คือเธออยู่ในภาวะที่ค่อนข้างหยุดนิ่ง เธอจะสัมผัสกับภาวะของความสัมพันธ์ทางจิต ซึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างตัวตนอันเป็นไปได้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ทั้งหมดของเธอ เธอสัมผัสกับเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เธออาจจะเลือกให้มาสู่ความเป็นจริงเสมอๆในความฝัน เธออาจคิดว่าประสบการณ์ในความฝันเหล่านั้น เป็นเพียงจินตนาการฝันเฟื่อง หรือเหลวไหล แต่เธอกำลังรู้เห็นภาพของเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นจริงๆ ในโลกแห่งความเป็นจริง บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เส้นอื่นๆ เหตุการณ์หนึ่งๆอาจกลายเป็นความเป็นจริง บนเส้นทางแห่งความเป็นไปได้หลายเส้นทางด้วยกัน และตัวตนอันเป็นไปได้หลายตัวตนรวมทั้งตัวตนของเธอ ต่างก็เผชิญกับเหตุการณ์เดียวกันนั้น ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่ละโลกของมัน เธอและตัวตนอันเป็นไปได้ทั้งหมด ต่างก็เกี่ยวพันกับภาวะจิตในภาพรวมอันซับซ้อน ซึ่งเชื่อมต่อเกี่ยวพันกันเป็นระบบเครือข่าย เธอจึงสามารถรับเอาความรู้ ความสามารถที่ตัวตนอันเป็นไปได้แต่ละตัวมีอยู่ มาสู่ตัวตนของเธอได้เสมอ